หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 26 ตอบแทนน้ำใจ คนของเฉินเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกกลัวฮองเฮา ซือถูเย่คิดอยากเป็นที่พักพิงให้นาง ดังนั้นถึงพูดออกมาว่านางโดนยาพิษ และอ๋องเหลียงจำเป็นต้องมีนางในการรักษา ฮองเฮาได้ยินคำที่ซือถูเย่พ่านพูด นางก็ตกใจถามว่า โดนยาพิษ ไปโดนได้อย่างไร ร้ายแรงไหม ฮองเฮาไม่ได้เอาใจใส่นางอย่างจริงใจ เอาเข้าจริงๆ เรื่องนางจะตาย หรือจะอยู่ฮองเฮาไม่ได้สนใจ ที่นางสนใจคือพิษที่โดนนั้นร้ายแรงไหม ยังทำการรักษาให้อ๋องเหลียงได้ไหม หลีโม่ก้มหน้าลงหลังฟังจบ ทูลฮองเฮา ข้าน้อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เดิมทีฮองเฮาอยากจะถามมามา แต่ดูถ้าวันนี้นางคงอยากรู้สภาพของอ๋องเหลียง ดังนั้นคำถามติดอยู่ที่ปลายปากแล้วก็เงียบไป หลีโม่ยังคงอธิบายอาการของอ๋องเหลียงต่อไป ให้กับข้อสงสัยของซือถูเย่ โรคลมชักเวลาอาการกำเริบจะเกิดโรคปอดอักเสบได้ง่าย เพราะว่าเวลาอาการกำเริบไม่ได้ดูแลให้ดี หรืออาจมาจากสาเหตุอื่น ทำให้มีผลต่อของเหลวในร่างกาย หรือกรดในกระเพาะเกิดการไหลย้อน เข้าไปในหลอดลมปราณ แล้วเข้าไปในปอด กลายเป็นปอดอักเสบ จะแสดงอาการออกมาว่าหายใจได้ยากลำบาก สีหน้าหมองคล้ำสภาพเหมือนขาดออกซิเจน เวลารักษาค่อนข้างยาก นอกจากจะให้มีออกซิเจนที่เพียงพอแล้ว ยังต้องให้ปอดขับสิ่งแปลกปลอมออกมาด้วย หมอหลวงหลิวทนไม่ไหว ที่เจ้าพูดมาทั้งหมดนี้ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน เจ้าไปเรียนตำราผีบอกที่ไหนมา หลีโม่ตอบอย่างเบาๆ สิ่งที่หมอหลิวไม่รู้ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง ใต้เท้ายวนพ่านได้ยินดังนั้น ก็ตะโกนบอกหมอหลวงหลิว เจ้าหุบปาก แล้วถอยไป หมอหลวงหลิวไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เหลือบมองฮองเฮา ฮองเฮา สิ่งที่นางพูด ข้าน้อยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แม้แต่หมอในวังก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน ข้าน้อยรู้สึกว่าอาจเป็นเพราะนางรักษาไม่ดีเลยทำให้อ๋องเหลียง ซือถูเย่ดุขึ้นมาฉับพลัน ตอนแรกเป็นเจ้าเองที่ลงเข็ม ทำให้อ๋องเหลียงอาการกำเริบ แค่นิดเดียวก็จะถึงชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะเซี่ยวหลีโม่รีบเข้ามา ป่านี้อ๋องเหลียงคงตายในมือเจ้าไปแล้ว เจ้ายังจะมาพูดว่านางพูดจาไร้สาระ หมองหลวงหลิวพูดตะกุกตะกัก ท่านอ๋อง ข้าน้อยเพียงคิดเพื่ออ๋องเหลียง ฮองเฮาหงุดหงิดขึ้นมา หากว่าเจ้าคิดเพื่ออ๋องเหลียงก็หุบปากซะ หมอหลวงหลิวถึงตอนนี้คงยากที่จะได้รับความโปรด สีหน้าเคร่งเครียดยอมถอยไปอยู่มุมหนึ่ง ไท่จื่อยืนมองอย่างเยือกเย็นอยู่ข้างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่เชื่อเซี่ยวหลีโม่ แต่ว่าจากที่เซี่ยวหลีโม่พูดมาทั้งหมดนี้ ก็แสดงได้ว่าอาการของอ๋องเหลียงยังหนักหนาสาหัส เพียงแค่พลิกมือก็ตายได้ สีหน้าของเขาก็ดีขึ้นมานิดหนึ่ง หลีโม่ไม่ชอบหมอหลวงหลิวเอามากๆ เป็นแพทย์แต่ไม่รู้จักวางตัวให้ดี และไม่รู้จักมีใจ เข้าใจคนอื่นคนแบบนี้ไม่สมควรเป็นแพทย์ ฮองเฮาถามหลีโม่ โรคปอดอักเสบนี้จะต้องรักษาอย่างไร หลีโม่เก็บอาการไว้ตอบว่า วิธีการรักษานั้น ข้าน้อยต้องปรึกษาแนวทางกับใต้เท้ายวนพ่าน หลีโม่ต้องไปทำความเข้าใจแพทย์จีนในยุคนี้ก่อนว่ามีการพัฒนาไปถึงไหน แล้วตัวยาควรใช้ตัวยาอะไร ดังนั้นจึงได้พูดออกมาว่าจะปรึกษากับใต้เท้ายวนพ่านก่อน ฮองเฮามองไปที่ใต้เท้ายวนพ่าน ยวนพ่านโค้งตัว ข้าน้อยยินดีจะทำงานร่วมกับคุณหนูใหญ่ ซือถูเย่ถามหลีโม่ อาการของอ๋องเหลียงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังจะกำเริบอีกไหม ยังจะมีอะไรอันตรายไหม หลีโม่ตอบ ทูลท่านอ๋อง สภาพของท่านอ๋องตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก ปัญหาเรื่องการหายใจต้องค่อยๆปรับ สมองได้รับการขาดออกซิเจนเวลานาน ก็ทำให้เกิดการเสียหาย แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการกำเริบได้ ข้าน้อยจะใช้ลงเข็มช่วยในการหายใจลำบากของอ๋องเหลียงก่อน แล้วค่อยรักษาเรื่องคอ ยังต้องลงเข็มเพื่ออาการหายใจลำบากอีกหรือ ฮองเฮาคิ้วขมวด เมื่อสักครู่ หมอหลวงหลิวก็พูดแบบนี้ แต่สุดท้ายก็เกิดอาการกำเริบรอบสอง หลีโม่ตอบตามตรง ฮองเฮา นี่เป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่ เจ้าลองทำวิธีการอื่น ฮองเฮารู้สึกใจสั่น ออกคำสั่ง รักษาที่คอก่อน แล้วค่อยรักษาอาการหายใจลำบาก เจ้าเปิดใบยามา หลีโม่ชะงักไปครู่หนึ่ง เกี่ยวกับยาต้มที่จะใช้รักษาอันนี้คงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะได้แต่ก็ให้ผลช้ามากในลำดับขั้นตอนแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกลางคัน ฮองเฮาโบกมือ ฮองเฮาพูดเสียแข็ง ทำตามที่ข้าสั่ง ไม่รู้เพราะเหตุใดหลีโม่หันไปมองซือถูเย่ ซือถูเย่มองฮองเฮาไปมา อยากจะพูด ฮองเฮาก็พูดเสียงแข็งออกมาก่อน ท่านอ๋องไม่ต้องพูด ข้าตัดสินใจแล้ว ไม่ต้องลงเข็ม เจ้ากังวลใจอะไรหรือ เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เพราะเซี่ยวหลีโม่ใช้เข็มรักษาอ๋องเหลียงไว้หรือ นั่นไม่เหมือนกัน ฮองเฮาอึกอักใจหนึ่ง นางก็คิดว่าเชื่อในฝีมือแพทย์ของเซี่ยวหลีโม่ แต่ว่าเมื่อสักครู่อีกแค่นิดเดียวนางก็จะเสียลูกชายไป ความกลัวนี้ทำให้นางไม่กล้าจะเสี่ยงอีก ซือถูเย่อยากจะพูดต่อ แต่ฮองเฮาก็หมุนตัวกลับไป ไปเอาสร้อยพระมา ข้าอยากจะอยู่เป็นคนคอยดูแลลูกข้า ให้มันรู้ไปว่าผีห่าซาตานตนใดจะกล้าเอาเขาไป หลีโม่คิดไม่ถึงว่าฮองเฮาจะค้านการฝังเข็ม ตอนที่นางตรวจร่างกายเมื่อครู่ก็ยังใช้เข็ม ทำไมเพียงแค่จะใช้เข็มในการรักษาการหายใจที่ลำบากนี้ ฮองเฮาถึงได้คัดค้านนัก ให้ต้องเสี่ยงก็จะไม่เสี่ยงกับการฝังเข็ม ฮองเฮาพูดเสียงนิ่ง หลีโม่รู้ว่ามีอารมณ์กรุ่นๆอยู่ หายใจลึกแล้วสะกดไว้ นางพูดกับใต้เท้ายวนพ่าน ใต้เท้า เรามาคุยกันเกี่ยวกับวิธีการรักษาได้ไหม ดี ใต้เท้ายวนพ่านก็รู้ว่านางต้องการจะรักษาเหตุของโรคก่อน เขาจึงหันไปมองที่อ๋องซื่อเจิ้ง ท่านอ๋องคงต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างก่อน หากท่านคิดว่ามันพอจะเป็นไปได้ อยากรบกวนให้ท่านช่วยคุยกับฮองเฮา ใต้เท้ายวนพ่านเรียกหาซือถูเย่ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าวิธีการที่เซี่ยวหลีโม่จะใช้ในการรักษานั้นจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ดังนั้นถึงเรียกอ๋องซื่อเจิ้งให้เป็นพยานในการพูดถึงความคิดของหลีโม่ ซือถูเย่ไม่รู้ว่าใต้เท้ายวนพ่านมีจุดประสงค์อะไร แต่ว่าเขาก็อยากจะรู้และเข้าใจถึงสภาพของอ๋องเหลียง ก็เลยทำตาม ไท่จือก็อยากจะเห็นตอนต่อไป แต่ว่าฮองเฮาเรียกห้ามเขาไป เย่เอ๋อ เจ้ามาช่วยแม่สวดมนต์ให้น้องชายเจ้า ให้พระคุ้มครองปลอดภัย เขาทำได้เพียง ได้ ท่านแม่ คุ้มครอง ไม่ เขาคงมีแต่จะสาปแช่ง รีบให้เขาตายไวๆ หลีโม่กับซือถูเย่และใต้เท้ายวนพ่านสามคนอยู่นอกตำหนัก ซือถูเย่เห็นสีหน้าหลีโม่ขาวซีดมาก เวลาเดินก็ไม่มีแรง คิดว่านางน่าจะยังไม่ได้กินข้าว เลยสั่งให้หยางมามา เจ้าไปเตรียมของว่างให้คุณหนูใหญ่ หลีโม่มองเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณ ทรมานมาทั้งวัน นางหิวแล้วจริงๆ ไหนจะพิษบาดแผลอีก ทำให้ร่างกายไม่มีแรงแล้ว ซือถูเย่รับรู้จากนางได้ทางสายตา พูดเบาๆ ข้าแค่กลัวว่าจะเป็นลมไป ทำให้สะดุดต่อการรักษา หลีโม่ก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก แล้วมีคนช่วยเหลือก็รู้สึกอบอุ่น นางไม่สนว่ามันจะเป็นเพราะเหตุผลอะไร สรุปคือใช้ความรู้สึกมากกว่าต้องมานั่งคิด นางพูดเสียงค่อย ขอบคุณท่านอ๋อง ได้รับน้ำเพียงถ้วยเวลาที่ยากลำบาก หมั่นโถหนึ่งชิ้น ข้าวหนึ่งชาม ก็ถือว่าเป็นพระคุณมาก หยางมามาเลือกของว่างมาจำนวนหนึ่ง หลีโม่กินอย่างรวดเร็วไปหลายชิ้น แล้วก็ดื่มชาตามลงไป ในท้องถึงรู้สึกได้ถึงความอิ่ม หยางมามาเป็นคนพานางเข้าวังมา ก็รู้ว่าที่จวนของนางก็มีปัญหาเกิดขึ้น ยิ่งเห็นว่านางช่วยอ๋องเหลียงจนฟื้น ก็รู้สึกทึ่งในตัวหลีโม่ เห็นนางกินจนวางมือ ก็พูดว่า กินอีกหน่อย กินเยอะๆจะได้มีแรง ตอนที่ 27 โน้มน้าวอ๋องซื่อเจิ้ง หลีโม่พูด ไม่เอาแล้ว ขอบคุณมามา วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย ถ้ากินมากเกินไป เดี๋ยวจะไม่ย่อย แค่นี้พอแล้ว งั้นก็ได้ มามาเรียกคนมาให้เก็บไป แล้วก็สั่งคนให้ชงชา แล้วตัวเองก็ออกไปยืนรอด้านนอกตำหนัก ซือถูเย่มองหลีโม่ด้วยสายตาประหลาด ผู้หญิง นางนี้ไม่ธรรมดา ทำให้หยางมามาที่อยู่กับฮองเฮามาหลายปี จากที่เป็นคนเย็นชา ก็ถูกนางใช้เวลาแค่ครึ่งวันก็เปลี่ยนไป คนข้างตัวที่อยู่มาด้วยหลายปีไม่มีใครทำได้ หลังจากหลีโม่กินเสร็จ ก็ไปถามใต้เท้า หลีโม่ว่า ใต้เท้า ข้าอยากรู้อาการที่กำเริบสองครั้งของอ๋องเหลียงก่อนหน้านี้ ยวนพ่านพยักหน้า แล้วก็อธิบายอาการที่กำเริบทั้งสองครั้งให้นางฟัง รวมไปถึงอาการที่ตามมาจากการรักษา และความคิดของเขา หลังจากที่หลีโม่ฟังเสร็จ ก็พอรู้อาการเบื้องต้นของอ๋องเหลียงว่าเป็นอย่างไร นางคิดแล้วคิดอีก เงยหน้าขึ้นมามองซือถูเย่ ท่านอ๋อง สภาพของอ๋องเหลียงในตอนนี้ ร้ายแรงที่สุดคงจะเป็นปอดอักเสบ ปอดอักเสบนั้นจะเกิดอาการอย่างรวดเร็วภายใน 2-3 ชั่วโมง จะมีผลต่อการหายใจ หากฮองเฮาไม่ยอมให้ลงเข็มรักษา ปัญหาการหายใจของอ๋องเหลียง ถ้าใช้การรักษาแบบก่อนหน้านี้ของพวกเราต่อไป ก็จะทำให้อ๋องเหลียงต้องทนกับความทุกข์ทรมานอีกนาน ซือถูเย่คิดไม่ถึงว่าการหายใจเข้าจะทำให้ปอดอักเสบยิ่งรุนแรง ไม่หยุดที่จะเอานิ้วชนกัน แล้ววิธีที่จะให้ยืดการรักษาต้องทำอย่างไร หลีโม่ตอบ ให้ออกซิเจน อะไรนะ ซือถูเย่ฟังนางไม่เข้าใจ ให้ออกซิเจน ออกซิเจน ออกซิเจนก็คือ หลีโม่พยายามที่คิดหาคำอธิบายที่ง่ายที่สุด เพราะดูแล้วว่าอ๋องซื่อเจิ้งไม่ใช่คนที่จะมีความอดทนสูงนัก ออกซิเจนคืออากาศที่เราหายใจเข้าไปในร่างกาย ตอนนี้อ๋องเหลียงขาดออกซิเจน ทำให้มีผลกระทบต่อร่างกายได้ หากออกซิเจนไม่พอก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมา ดังนั้น การให้ออกซิเจนเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นค่อยสลายความอักเสบ สุดท้ายก็จะจัดการกับปัญหาที่เกิดกับร่างกายเขาได้ ใต้เท้ายวนพ่านเริ่มที่จะสนับสนุนหลีโม่ แต่พอได้ฟังเรื่องออกซิเจนอะไรในอากาศนี้ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไร้สาระ อดไม่ได้ที่จะตอบโต้ขึ้นมา อากาศก็คืออากาศ ยังมีอะไรในอากาศ หรือว่าอากาศนั้นยังแบ่งได้อีกหลายชนิด หลีโม่อยากจะอธิบายเรื่องการเกิดบรรยากาศ แต่ว่าตอนนี้คงจะไม่ทันเวลา อยากให้เขาเข้าใจค่อนข้างจะยากอยู่ จึงพูดว่า หากใต้เท้ายวนพ่านเชื่อในคำพูดข้า เชื่อว่าข้าจะไม่ทำร้ายอ๋องเหลียง เพราะหากว่าอ๋องเหลียงเกิดอะไรขึ้น ชีวิตข้าก็ยากจะรักษา ที่ข้าให้ท่านมา ก็หวังว่าจะได้ท่านมาสนับสนุนช่วยเหลือในแผนการรักษา ใต้เท้ายวนพ่านยืนอยู่ในที่นั้นก็นาน ดูไปก็ไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์เพทุบาย แต่ทว่าในใจก็ต้องมีจุดป้องกันไว้ด้วย ไม่เช่นนั้นก็คงไม่กล้าเรียกอ๋องเหลียงให้มาเป็นพยาน แต่ว่าฟังหลีโม่พูดแบบนี้ และมองในตาที่ซื่อสัตย์เขาก็รู้สึกสับสน สงสัยอยู่เล็กน้อย เขาก็พูดว่า ว่าแต่เจ้าจะให้ออกซิเจนอย่างไร เจ้าพูดว่ามันอยู่ในอากาศ แค่หายใจก็ได้แล้วใช่หรือไม่ เจ้าคงไม่พูดว่าเจ้าหยิบอากาศมาแล้ว ก็จะกลายเป็นออกซิเจนหรอกนะ มันออกจะไร้สาระไปหน่อย หลีโม่ก็คิ้วขมวด จริงๆแล้วนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่ง ที่นี่ไม่มีวิธีที่จะแยกออกซิเจนออกจากอากาศ วิธีที่ง่ายที่สุดในการแยกออกซิเจน คือการแยกอุณหภูมิด้วยจุดเดือดของก๊าซแต่ละชนิดในอากาศ อย่างไรก็ตามนางไม่มีวิธีลดอุณหภูมิต่ำกว่า 183 องศา นางนึกได้ถึงป่าเขา ผู้คนในยุคปัจจุบันให้ความสนใจกับปริมาณออกซิเจนในอากาศมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจะมีจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงสำหรับไปสูดอากาศ ให้ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในร่างกาย แน่นอนว่าไม่ดีเท่าเครื่องออกซิเจนที่หมอใช้ แต่ว่าจากสถานการณ์ตรงนี้คงมีวิธีนี้วิธีเดียว แต่ทว่าตอนนี้ถ้าจะเคลื่อนย้ายอ๋องเหลียงไปที่ภูเขา ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้ นางคิดอยู่สักครู่ ในวังมีสวนดอกไม้จะต้องมีพืชจำนวนมาก และพืชเป็นสิ่งที่ผลิตออกซิเจนได้มากที่สุด ท่านอ๋อง ในวังนี้มีต้นไทรหรือไม่ หลีโม่ถามออกมา ซือถูเย่ตอบ ต้นไทรหรือ ตำหนักซางเชิงมีต้นไทรเต็มสวนไปหมด แล้วก็ใกล้น้ำ หลีโม่ตื่นเต้นใหญ่ จริงหรือ อย่างนั้นยิ่งดี ทูลขอท่านอ๋องให้ช่วยพูดกับฮองเฮา รีบนำอ๋องเหลียงส่งไปที่ตำหนักชางเชิง แล้วต้องไม่ต้องให้นอนในตำหนัก ให้วางไว้ใกล้ๆต้นไทรหรือใกล้ๆธารน้ำ ให้ท่านอ๋องเหลียงนอนพักอยู่ตรงนั้น ทำไม ซือถูเย่รู้สึกไม่เข้าใจไม่รู้ว่าควรหรือไม่ควรเชื่อนาง รวมไปถึงผิดหวังเล็กน้อย ตอนแรกเห็นนางทำการรักษาพอไปได้ แต่ตอนนี้มาพูดเรื่องแยกอากาศออก แล้วไหนจะย้ายไปที่ต้นไทรอีก นี่ไม่ใช่วิธีการรักษา นี่มันคือการโยนไปโยนมา หลีโม่กังวลและหงุดหงิดนิดหน่อย ในยุคปัจจุบันไม่ว่านางจะตัดสินใจใช้วิธีการรักษาไหน ก็ไม่มีคนถามเขาว่าทำไม เพราะว่านางมีอำนาจในมือ แต่ว่าตอนนี้นางเป็นแค่นางกำนัลเล็กๆเหมือนจะเป็นเพียงฝุ่น ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไร ต้องคอยมาอธิบายให้คนกลุ่มใหญ่ฟัง แล้วเวลาที่อธิบายก็ใช้ไปเยอะโข เพราะว่าหลีโม่กลั้นใจอธิบาย ต้นไทรและต้นไม้อื่นๆ โดยเฉพาะที่โตอยู่ตามธารน้ำ และได้รับแสงแดดเพียงพอจะทำให้เกิดออกซิเจนจำนวนมาก สถานที่แบบนี้จะมีออกซิเจนมากกว่าบริเวณในห้องที่เราอยู่ นางพยายามอธิบายการสังเคราะห์แสง และเตรียมแผนที่จะอธิบายอย่างช้าๆ เพราะว่านางต้องการอธิบายให้อ๋องซื่อเจิ้งกับใต้เท้ายวนพ่านเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หลังจากนั้น หลังจากที่ซือถูเย่ได้ฟังนาง ก็ไม่มีอะไรถาม เพียงแค่เจ้ากับใต้เท้ายวนไปปรึกษากันอีกทีว่า จะใช้วิธีการไหนรักษา ข้าจะไปพูดกับฮองเฮาอีกแรง แล้วจะจัดการส่งตัวอ๋องเหลียงไป หลีโม่รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก ขอบพระทัยเพคะท่านอ๋อง ซือถูเย่ใช้นันตามองนางสักครู่ แล้วพูดอย่างเยือกเย็นว่า เซี่ยวหลีโม่ หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง พูดจบ เขาก็หมุนกลับเข้าไปในตำหนัก หลีโม่เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วครึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้คิดว่าจะทำให้ฮองเฮากับอ๋องซื่อเจิ้งทะเลาะกัน อ๋องซื่อเจิ้งอาจจะไม่พอใจให้นางเข้าไปช่วยอ๋องเหลียง แต่ว่าตอนนี้เขาเห็นสภาพของอ๋องเหลียงค่อนข้างวิกฤต แบบนี้นางก็ไม่ห่วงที่จะต้องช่วยอ๋องเหลียงแล้วทำผิดต่ออ๋องซื่อเจิ้ง นางเพียงแค่ไม่ได้เป็นคนมีอะไรแอบแฝง ดังนั้นจึงดูไม่ออกว่าอ๋องซื่อเจิ้งเป็นห่วงจริงหรือเป็นห่วงหลอกๆ ตอนนี้คงทำได้เพียงดูเป็นขั้นๆไป เพียงแต่หวังว่าอ๋องซื่อเจิ้งจะเห็นว่าอ๋องเหลียงเป็นญาติแท้ๆของเขา เห็นแต่ความสัมพันธ์ฉันญาติมิตร นางเตรียมใจพร้อมแล้ว มาปรึกษาหารือกับใต้เท้ายวนพ่าน ในการรักษาลำดับต่อไป ยวนพ่านฟังคำของนาง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าใจมากนัก แต่ก็ถามมาหนึ่งประโยค เจ้าคิดว่าจะรักษาอ๋องเหลียงได้ดีใช่ไหม หลีโม่คิดอึดใจหนึ่ง ขอให้เพียงควบคุมไว้ได้ ไม่เป็นหนักกว่าแต่เดิม การควบคุมไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่ ใต้เท้ายวนพ่านคิดหนัก เงยหน้าขึ้นมาพูดต่อ ได้ข้าเชื่อใจเจ้า ถึงแม้จะไม่มีเหตุผลใด และคำที่เจ้าพูดมานั้นออกจะดูไร้สาระอยู่มาก แต่ว่าเจ้าเป็นคนที่ทำให้อ๋องเหลียงฟื้นคืนจากความตายได้ จากจุดนี้ข้าจะสนับสนุนในการตัดสินใจของเจ้า และรับผิดชอบกับผลที่จะตามมา หลีโม่รู้ดีว่าที่ใต้เท้ายวนพ่านพูดคำนั้นออกมา เพื่อตอกย้ำความรับผิดชอบให้กับนาง เดิมทีนางอยากโน้มน้าวเขาไม่ให้เข้าไปยุ่ง แทนที่จะทำได้ ไม่คิดว่าเขาจะให้การสนับสนุนและรับผิดชอบเช่นนี้ ให้ความมั่นใจเป็นอย่างมาก มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบนี้นางต้องทำให้เต็มที่ ก็ไม่รู้ว่าอ๋องซื่อเจิ้งไปคุยกับฮองเฮาอย่างไร สรุปคือ ในเวลาที่เขาเดินออกมาจากตำหนัก ก็พูดด้วยสีหน้าเข้ม เจ้าเตรียมตัวให้พร้อม จะให้คนส่งอ๋องเหลียงออกไปเดี๋ยวนี้